การขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมกับการพัฒนาคนทุกช่วงวัย โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลจากระบบจปฐ. TPMAP เวทีประชาคม มาร่วมขับเคลื่อนให้คำแนะนำ ให้การช่วยเหลือในระดับพื้นที่ เพื่อให้ครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย อำเภอพล มีจำนวนครัวเรือนเป้าหมายทั้งสิ้น จำนวน 131 ครัวเรือน สามารถแบ่งปัญหาออกเป็น 7 มิติดังนี้ มิติสุขภาพ 36 ครัวเรือน มิติที่อยู่อาศัย 57 ครัวเรือน มิติการศึกษา 38 ครัวเรือน มิติรายได้ 131 ครัวเรือน มิติการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ 11 ครัวเรือน มิติยาเสพติด 5 ครัวเรือน มิติหนี้สิน 1 ครัวเรือน การขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน มีการดำเนินงานในแต่ละมิติดังนี้ มิติสุขภาพ มีการลงพื้นที่ตรวจสุขภาพ ให้คำแนะนำครัวเรือนเป้าหมาย โดยทีมปฏิบัติการในระดับพื้นที่ ร่วมกับทีมโรงพยาบาล แพทย์ สาธารณสุข และอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ มิติที่อยู่อาศัย มีการลงพื้นที่สำรวจ ให้คำแนะนำ ประสานงานขอรับงบประมาณสนับสนุน ดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนเป้าหมาย โดยทีมปฏิบัติการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อให้ที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงยิ่งขึ้น มิติการศึกษา มีการลงพื้นที่สำรวจ ให้คำแนะนำ ประสานงานให้สมาชิกครัวเรือนได้เข้าเรียนตามระบบการศึกษา มิติรายได้ ส่งเสริมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ฝึกอบรมอาชีพ ให้ความรู้ ให้คำแนะนำแก่ครัวเรือนเป้าหมาย อาทิเช่น การปลูกผักสวนครัว การปลูกไม้ผล การเลี้ยงปลา การเลี้ยงกบ การทอเสื่อกก สนับสนุนอุปกรณ์ในการหาปลา การแปรรูปอาหาร เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกในครัวเรือน มิติการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ มีการลงพื้นที่สำรวจ ให้คำแนะนำ ประสานงานให้สมาชิกได้รับการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ มิติยาเสพติด มีการลงพื้นที่และประสานงานให้ส่งต่อ เพื่อเข้าค่ายการบำบัดด้านยาเสพติด มิติหนี้สิน มีการลงพื้นที่สำรวจ ให้คำแนะนำครัวเรือนในการบริหารจัดการหนี้
ภูดินถิ่นเก่า คนเล่าจนเป็นตำนาน ร่วมใจสืบสานตำนานที่เป็นเรื่องราว ช่วยเสริมเติมแต่ง เป็นแรงดึงใจหนุ่มสาว มรดกอีสานบ้านเฮา คนเล่าจนเป็นตำนาน